เออ
แล้วมันใช่ไหมพี่
แล้วพี่ดูอีกมุมหนึ่ง
มันก็คนนั่งอ่ะ
คนนั่งเนาะอ่านั่งนะอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ดูอีกมุมทีนี้อีกมุมหนึ่ง
อันนี้คนตายเหรอ
อืม
เออรู้สึกไงบ้าง
เฮ้ย
เห็น
เชื่อ
ว่าคนขี้รู้
ตกลงเห็นตกลงมีคนนั่งไหม
เชื่อไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาเนี่ยเนี่ยอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายเวลาเดียวกันเลย
เชื่อไหม
อันนี้ที่คนโดนยิงอะเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เหรอ นั่งเมื่อกี้เหมือนคนแก่นั่งอะ
เหมือนคนเหมือนคนนั่งมองคนนี้ไหมใช่ไหมเหมือนก้มหน้ามองอยู่
ใช่ใช่ เนี่ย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 
เออ
เนี่ย
เออไม่คิดว่าเป็นคนตายนะ
โอ้ใช่เหรอ
ใช่ไหม
คนแก่
เนี่ยอ่ะอันนี้คุยแล้วมุมเอามุมมุมนี้ชัดใช่ไหมมุม
อุ้ย
เป็นรูปหน้าผู้หญิงแล้วผู้หญิงมอง
ใช่ไหมเหมือนคนนั่งเนาะ
ใช่ ตอนที่ไปถึงทีแรกเลย
เออเออเออ
แต่ว่ายังไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่ามัวถ่ายรูปแล้วก็ส่งส่งให้ที่ศูนย์อยู่
เออ เออเออ
แต่พอมาซูมลองลองดูอีกทีอ่ะมันเป็นรูปหน้า
เออ ใช่ไหมขนลุกไหม
ถามว่าขนลุกไหมขนลุกตั้งแต่ตอนที่ไปเคสแรกที่มอไซค์ชน
เออเออ
คือ
เออเป็นไงอ่ะ
พอเอารถอะไรกลับเสร็จหมดแล้วเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วกลับมาถึงบ้าน พอกลับมาถึงบ้านยังไม่ทันได้ถอดชุดเลย
อ่า อ่า
ขนอะพอเดินเข้าบ้านแล้วขนลุกทั้งตัวเลย ก็ยังพูดกับแฟนว่า ทำไมวันนี้กลับมาแล้วขนลุกอะไรอย่างงี้วะแฟนเขาก็เลยบอกว่ามีใครตามมึงมาหรือเปล่า
อ่า เออ
เอ๊ะก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยบอกแฟนเราไปล้างหน้าล้างตาแล้วนอน แต่พอถอดเสื้อผ้าแล้วปิดไฟนอนแค่นั้นแหละ มีวิทยุเรียกเข้ามาว่าให้ไปตรวจสอบเหตุ ว่ามีการยิงกันตรงตรงนั้นเลยเขาบอกตรงข้ามกับที่เกิดเหตุตอนที่เราเพิ่งกลับมา
อืม
ก็พอไปถึงตรงนั้น ก็เหมือนกับว่าขนมันก็ลุกดีอะยังไปถึงยังบอกพี่ตำรวจเลยนะว่าดูขนหนูดีวันนี้หนูกลับไปบ้านแล้วหนูกลับมาอีกรอบขนหนูก็ยังลุกเหมือนเดิม
เออ
แล้วพอไปถ่ายรูปอะ มันก็เหมือนพอสังเกตดูว่ามันมันมันเหมือนอะไรแปลกๆก็ไม่กล้าพูดอะนะแต่พอ
อืม
พักมาแล้วก็เลยเอ้ยลองมาดูของตัวเองอะ
เออก็เจอใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ